หวังว่าสถานการณ์โควิด -19 ที่เราทุกคนกำลังเผชิญอยู่นี้ จะไม่ทำให้ชีวิตของคุณผู้ฟังขาดความชื่นชมยินดี ขาดรอยยิ้ม และขาดความสุขไปเลยนะคะ ความกังวลนั้นเป็นเรื่องธรรมดาค่ะ ที่มันอยู่กับเราเมื่อเรามีปัญหา โดยเฉพาะปัญหาที่เราแก้ไม่ตก ปัญหาที่เราควบคุมไม่ได้อย่างเจ้าโควิดนี้ค่ะ แต่ความกังวลใจนั้นทำให้พลังและกำลังใจของเราในวันนี้ค่อยๆหายไปค่ะคุณผู้ฟัง และถ้ามีมากเกินไปจนมีผลกระทบกับการดำเนินชีวิตประจำวันของเราก็ไม่ดีแน่นอนนะคะ ขอพระเจ้าทรงปลอบโยนและทรงปกป้องคุณผู้ฟังให้ปลอดภัย พ้นจากสิ่งร้ายๆ ขอพระองค์ทรงช่วยเราเปลี่ยนความกังวลเป็นคำอธิษฐานต่อพระองค์ค่ะ ให้เราวางใจในพระองค์ มอบทุกสิ่ง มอบความกังวลให้พระองค์ และขอให้พระองค์มอบสันติสุขให้แก่เรา ให้เราเชื่อและวางใจว่าการทรงสถิตของพระองค์เท่านั้นที่จะช่วยเหลือเราได้ค่ะ อย่าให้เรากลัวที่จะต้องเผชิญกับปัญหา แต่ให้เรามั่นใจว่าพระเจ้าทรงเป็นที่ลี้ภัยของเรา พระองค์จะทรงช่วยเรา พระองค์เป็นพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่กว่าความกลัวใดๆค่ะ ในพระคริสตธรรมคัมภีร์ได้หนุนใจเราว่า อย่าทุกข์ร้อนในสิ่งใดๆเลย แต่จงทูลเรื่องความปรารถนาของท่านทุกอย่างต่อพระเจ้า ด้วยการอธิษฐาน การวิงวอน กับการขอบพระคุณ เมื่อชีวิตเราต้องเผชิญสิ่งต่างๆมากมายที่แบกรับไว้เกินกว่าจะทนได้ และไม่มีใครเลยที่จะช่วยเราได้ คุณผู้ฟังยังมีหนทางค่ะ ให้คุณผู้ฟังมอบชีวิตให้อยู่ในพระคุณ พระเมตตาของพระเจ้า และพระองค์จะทรงโอบอุ้มคุณผู้ฟังไว้ เหตุการณ์ร้ายๆต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิต ก็จะค่อยๆผ่านพ้นไปจากชีวิตค่ะ พระองค์พระเยซูคริสต์ทรงเป็นที่ลี้ภัย เป็นกำลังที่เข้มแข็ง และเป็นความช่วยเหลือในยามที่เรามีปัญหาค่ะ คุณผู้ฟังคะ เหตุการณ์ในวันนี้จะไม่สามารถทำลายชีวิตของเราได้ค่ะ แม้ผู้คนมากมายอาจจะลืมเรา ทอดทิ้งเรา แต่พระองค์พระเจ้าจะไม่เคยทอดทิ้งเราค่ะ พระองค์จะทรงอยู่เคียงข้างเราในทุกย่างก้าวของชีวิต พระเจ้าจะไม่ทอดทิ้งเราไว้ให้โดดเดี่ยวตามลำพัง แต่จะทรงอยู่ด้วยเสมอไปค่ะ ขอให้เราตอบสนองความรักและความเป็นพระเจ้าผู้แสนดี ด้วยการดำเนินชีวิตที่เชื่อฟัง และอยู่ในทางของพระองค์ตลอดไปค่ะ ขอสันติสุขของพระองค์ดำรงอยู่กับคุณผู้ฟังทุกๆท่านค่ะ สวัสดีค่ะ